สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะชบาไก่ชนค่ะ
คุณหมีไก่ชนครับผม
ในรายการเกิดมาดังอ่ะก่อนจะไปก่อนจะมาเหมือนเดิมเลยค่ะ
เกิดมาดัง ครับ
ขอขอบพระคุณนะคะสปอนเซอร์หลักของพวกเราค่ะ ผลิตภัณฑ์จากคุณม็อบนะคะผงขมิ้นแดงตราเพชรศิลา ผลิตภัณฑ์ดรเซฟและสมุนไพรมหาชัยของพี่ขวัญนานาภาคค่ะสำหรับสปอนเซอร์ท่านอื่น
ครับ
ที่อยากสนับสนุนพวกเราทีมงานบ้านไก่ชนสามารถติดต่อได้ช่องทางนี้เลยจ้า
โอเคครับ
มาวันนี้จะพูดถึงยอดพม่าชนเชิงแห่งยุคเลย
สุดๆครับตอนนี้
ตัวนี้ดังมากๆนะคะนาทีนี้นั่นก็คือเจ้าฟ้าลั่นอืมตอนนี้ก็อยู่ที่มือเสียขาวนริชาฟาร์มแล้วเรียบร้อยนะคะประวัติความเป็นมาเลยตั้งแต่แรกเลยตัวนี้นะคะ
ใช่ ครับผม
เสี่ยต้น
ครับ
ซุ้มน้องแจ็คพอตเนี่ยไปซื้อมาจากเสี่ยก๊อฟกอณัฐพลฟาร์ม
ครับผม
ค่าตัว หกสิบห้าเค นะคะหรือว่าหกหมื่นห้าพัน
อา
ตัวนี้นะคะเชื้อสายเหล่ากอเป็นโรเบิร์ตบวกบิ๊กกัปเสือดำสังเวียนแตก
ครับ อืม
แล้วก็เป็นพ่อเดียวกับเจ้าวิกเตอร์วิกเตอร์ที่ย้ายจากโชคชัยวิทย์นะคะเป็นแชมป์มาก่อนแล้วก็ไปอยู่หนุ่มโรมีนั่นเองสำหรับสถิติตัวนี้นะคะเจ้าฟ้าลั่นเนี่ย
วิกเตอร์อา ครับผม ครับ
เก้าไฟท์
โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ไฟท์แรกนะคะไฟท์ที่หนึ่งถึงไฟท์ที่สองเนี่ยก็คือตอนอยู่กับเสี่ยก๊อฟกอณัฐพลฟาร์ม
ครับผม
พอย้ายมาอยู่กับซุ้มน้องแจ็คพอตเนี่ยไฟท์ที่สามนะคะไปชนะเชิงมาชนะอันที่สอง
อา อืม
ไฟท์นั้นไปเจอกับลูกถ่าย
ครับ
คู่ชนกลับดาวเรียบร้อย
สุด
อืมไฟท์ที่สี่ไปชนะพม่ามาชนะยกที่สองนะคะไฟท์ที่สามไปเจอกับเชิงสามยกที่สนามเดวันพัทยา
ๆอา ครับ
แล้วก็ไฟท์ที่หกกับไฟท์ที่เจ็ดเนี่ยเหมือนกันเลยชนะเชิงมาในยกที่สอง
ครับผม
สุดมากนะตัวนี้ทั้งเชิงทั้งพม่าเล่นได้หมดเลย
เออ
แต่ว่าเป็นม่าชนเชิงในยุคนี้ที่เก่งจริงๆ
ใช่
ส่วนไฟท์ที่แปดเนี่ยคู่ชนถอน
ครับ
และไฟท์ที่เก้าไฟท์ล่าสุดที่เป็นไฟท์ที่ฮือฮาใครๆก็อยากได้ตัวนะคะ
ใช่ครับ
รวมถึงซุ้มใหญ่ซุ้มดังระดับประเทศเนี่ยเซโยดาราฉายยังเล็งเลยตัวเนี้ย
ครับ
เออไฟท์ที่เก้าล่าสุดเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมค่ะที่สนามชุติมาระยอง
อา
หกร้อยหกสิบเค ก็ไปเจอกับก๋อยเบอร์หนึ่งของโลกแต่ฟ้าลั่นล่อม้วนเดียวจบนะคะปิดเกมไปในยกแรกรวบแชมป์แล้วเรียบร้อยวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่หมี
ครับ ใช่ครับ วันนั้นสนุกมากครับผมก็อย่างที่พี่ชบาบอกนะครับ
ค่ะ
วันนั้นติดตาเซียนขนาดหลายคนเลย คนแย่งตามมาซื้อเยอะมาก เพราะว่ามันมีผลในอันเดียวเลยไม่จมอันด้วยซ้ำ
ใช่ อืม ค่ะ
ตัวของเจ้าฟ้าลั่นนะครับ ก็เป็นไก่ที่แข้งดีมากครับผมตอนนี้ครับ
อืม
เห็นหัวไม่ได้เลย เห็นหัวปานเห็นเม็ดข้าวนะครับ แล้วก็
อืม
เฝ้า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 ซัดนะครับ เป็นไก่แข้งดีมาก ส่วนทางด้านตัวเชิงนะครับ ก็เป็นสายสามเอี่ยวเนาะ ตอนนี้ก็เป็นไก่ประกบบนชนดี
ค่ะ
แข้งดี ก็คู่นี้ครับ ปล่อยเข้ามาเนี่ยก็ ซัดกันไปซัดกันมาทำได้ดีกันทั้งคู่ครับแต่สุดท้ายแล้วเป็นทางด้านเจ้าฟ้าลั่น
อืม ใช่
ที่ทำได้ดีกว่านะก็เก็บแชมป์คว้าชัย หกร้อยหกสิบ เคกลับบ้านไปได้สำเร็จหลังจากชนะไฟนี้นะครับก็คนแย่งตามมันซื้อเยอะเนาะสุดท้ายแล้วนะครับก็มาอยู่กับเสียหลายน้องลิชาแล้วก็ตอนนี้มีอัปเดตมาว่าเปิดรับฝากผสมแต่ว่าล็อกเต็มหมดแล้ว
อืม เต็มหมดแล้วนะคะ ก็ปิดไปแล้วในราคานั้น
ใช่ครับ แล้วก็ส่วนจุดเด่นและสไตล์นะครับของทางด้านเจ้าฟ้าลั่นตัวนี้นะครับก็เป็นไก่เฝ้าเฝ้าซัด
ค่ะ
เหลี่ยมดีขยับหาช่องซัดเก่งแข้งดีแข้งลึกครบเครื่องเลยครับผมเร็วไวแม่นคมสำหรับคลิปนี้นะครับจะทำขึ้นมาเพื่อเป็นกรณีศึกษาและสืบสานกีฬาไก่ชนพื้นบ้านของประเทศไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับผม
อืม อืม ส่วน อี พี หน้านะคะ เราทั้งสองคนจะนำไก่เก่งไม่เลือกเกิดตัวไหนในประเทศไทยมานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมกันอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านไก่ชนของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าในรายการเกิดมาดัง
เกิดมาดัง
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ